ศูนย์บริหารการทะเบียนภาค หก สาขาจังหวัดเพชรบูรณ์ ถึงแม้จะถือข้อมูลสถิติจำนวนประชากรไว้ในมือ แต่ก็ไม่ได้ถูกนำมาใช้ต่อยอดเพื่อให้เกิดประโยชน์นะคะ จนกระทั่งทีมเทศบาลตำบลบ่อไทยนำมาศึกษาเชิงลึก สร้างเป็นบ่อไทยโมเดล ต้นแบบเพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุ และสามารถขยายผลไปยังอปทอื่น เพื่อนำไปปรับใช้พัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุในพื้นที่ของตนได้จริง
บ่อไทยโมเดลเป็นโครงการที่ น่าสนใจและมีความสำคัญ ต่อการพัฒนาคุณภาพชีวิต ซึ่งอำเภอหนองไผ่มีคณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิต ซึ่งเราดูในระดับอำเภอ ดังนั้นบ่อไทยโมเดลก็จะเป็นต้นแบบในในกลุ่มย่อย ที่จะมานำเสนอให้กับ ตำบลอื่นๆได้ทำ เราก็จะเห็นภาพรวมเป็นภาพใหญ่ในการดูแลผู้สูงอายุ เพราะสังคมในปัจจุบันนี้จะก้าวเข้าสู่สังคม ผู้สูงอายุโดยสมบูรณ์แบบ ดังนั้นความสำคัญในการพัฒนาคุณภาพชีวิตคน จึงต้อง มีความสำคัญต่อการ จัดเก็บข้อมูล การนำข้อมูลมาใช้ ดังนั้น บ่อไทยโมเดลจึงเป็นต้นแบบที่ดีที่จะได้นำข้อมูลต่างๆ มารวบรวมและสังเคราะห์ให้นำมาพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุในอำเภอหนองไผ่ต่อไป
ทางเทศบาลตำบลบ่อไทยในฐานะกองสวัสดิการสังคม ซึ่งมีภารกิจหน้าที่นะครับดูแลด้านผู้สูงอายุนะครับไม่ว่าจะเป็นเบี้ยยังชีพ การส่งเสริมอาชีพ การมีส่วนร่วมของประชาชนนะครับตลอดจนการ ปรับสภาพแวดล้อมที่อยู่อาศัย ซึ่งจะร่วมกับบูรณาการร่วมกับหน่วยงานในพื้นที่ ก็ได้นำเทคโนโลยีบ่อไทยโมเดลเข้ามานำมาใช้นะครับก็ปรากฏว่าได้ผลเป็นตอบรับที่ดีหนึ่งก็เราสามารถทราบข้อมูลความต้องการ ไม่ว่าจะเป็นการส่งเสริมอาชีพ และก็การมีส่วนร่วมว่าประชาชนในส่วนใดที่ยังไม่ได้เข้าถึง สวัสดิการที่ทางพื้นที่ท้องถิ่นได้ทำอยู่ นะครับ นอกเหนือจากภารกิจนะครับที่ต้องจ่ายเบี้ยยังชีพเป็นรายเดือนแล้วนะครับ ประชาชนในพื้นที่ก็สามารถที่เข้า ได้ทราบข้อมูลเพื่อจัดทำงบประมาณนะครับของเทศบาลตำบลบ่อไทยในโอกาสต่อไปครับ
ค่ะปกติเราจะจัดเก็บและประเมินข้อมูลผู้สูงอายุเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวของร่างกาย คัดกรองโรคต่างๆ หลังจากทดลองใช้บอร์ดไฮโมเดลในการประเมินคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุทำให้เราสามารถจัดกลุ่มผู้สูงอายุในพื้นที่เราได้ ทำให้เราทราบว่ากลุ่มผู้สูงอายุกลุ่มไหนมีได้รับผลกระทบในด้านใดบ้าง ทำให้เราทราบว่า เราสามารถส่งเสริม ป้องกันฟื้นฟูรักษา และก็ให้บริการด้านสาธารณสุข แก่ผู้สูงอายุแต่ละกลุ่มได้ตรงตามเป้าหมายมากขึ้นค่ะ
แบบประเมินเนี้ยดีมากเลยค่ะ ทำให้เราได้รู้ เพราะไม่เคยทำเลยอะ เราไม่เคยประเมินตัวเองเลย พอ พอแบบเนี้ย พอมีประเมินแบบนี้ทำให้เราได้กลับไปพัฒนาตัวเองเพิ่มขึ้น ในข้อไหนที่ เออ เราทำแล้วเราก็จะทำ เราก็จะได้ทำต่อไป แล้วอันไหนที่เรายังไม่ได้ทำเนี่ย เราก็จะได้พัฒนา พยายามเติมเต็มเข้าไป เราจะได้มีความสุขมาก ๆ เลยอะค่ะ